กระซวกดวงคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับอ้าวมาดูกันนะครับเขาบอกว่า คุณเองเนี่ยนะมีลักษณะดวงชะตาที่สดใสนะแล้วก็มักจะเจริญก้าวหน้าได้เพราะมีสติปัญญาที่ดีนะครับนะคนที่เกิดวันพุธกลางวันเนี่ยไม่ค่อยตกระกำลำบากมากนักนะครับเพราะว่าเอาตัวรอดเนี่ยนะได้ดีอยู่เสมอนะครับแหมเขาเรียกว่าเป็นคนเก่งนะครับอ่ะอุปนิสัยใจคอนะครับของคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับคุณเองเนี่ยนะมักจะเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะครับชอบการติดต่อเจรจานะและมีศิลปะในการพูดนะที่คนยอมรับและนับถือนะคนที่เกิดวันนี้เนี่ยนะเหมาะที่จะทำการค้าขายหรือว่าเป็น นักธุรกิจต่างๆนานาเนี่ยนะครับจะรุ่งมากกว่ารับราชการนะครับตัวคุณเองเนี่ยนะครับเป็นคนที่มีสติปัญญาที่ดีมีความเฉลียวฉลาดแต่ความจำมักจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับนะมักจะเป็นคนขี้ลืมนะแต่ก็เป็นคนที่ปรับตัวได้เก่งนะครับเป็นคนที่รักธรรมชาตินะครับนะเป็นคนที่ไม่โอ้อวดนะเขาเรียกว่าไม่อวดเก่งนะครับนะเป็นคนที่นอบน้อมถ่อมตัวดีนะครับนะมักจะรู้จักกาลเทศะนะครับแล้วก็มักจะชอบการศึกษาหาความรู้นะและยังอ่านใจคนเก่งอีกต่างหากนะครับโอ้โหนะเป็นคนที่มีฝีมือเชิงประดิษฐ์นะครับนะในเรื่องของความรักแล้วเนี่ยนะคุณเองเนี่ยมักจะเป็นคนเจ้าชู้นะมักจะเป็นคนหลายใจนะแล้วมักจะเก็บเงินไม่อยู่นะครับเก็บเงินไม่เก่งสักเท่าไหร่นะครับนะแต่ถ้าคุณเองเนี่ยนะถ้าเป็นคนที่เกิดวันพุธกลางวันเนี่ยที่เก็บเงินอยู่เก็บเงินได้เนี่ยนะก็มักจะมีเรื่องให้ใช้จ่ายไปนะซะหมดนะครับนะความคิดตัวคุณเองเนี่ยนะครับในเรื่องของความคิดจิตใจเนี่ยมักจะไม่อยู่นิ่งนะครับมักจะเปลี่ยนแปลงไปตามอารมณ์นะครับด้วยคุณเองเนี่ยนะเป็นคนที่ขี้เบื่อง่ายนะครับทนไม่ได้นานนะครับนะส่วนคนที่เกิดวันพุธเนี่ยนะกลางวันที่เกิดในเดือนมิถุนายนนะครับมิถุนายนเนี่ยนะจะเป็นคนที่พูดนะพูดหวานคารมดีมากเป็นพิเศษนะครับแต่ถ้าเกิดในเดือนกันยาก็จะไม่ค่อยรอบคอบมากนักแต่ก็มีสติปัญญาที่ดีนะครับมีไหวพริบที่ดี สำหรับคนที่เกิดเดือนอื่นๆนะนอกจากสองเดือนนี้ก็จะกลางๆนะครับไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนักนะครับเพิ่มเติมสุดท้ายนะครับนะเขาบอกว่าคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะอุปสรรคจะน้อยกว่าคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับนะแล้วก็ต้องปรับปรุงความเจ้าชู้ของตนเองนะครับเพราะว่าความเจ้าชู้นั่นแหละนะครับที่ส่งผลให้เกิดการไม่สมหวังได้ในเรื่องของความรักนะครับส่วนดวงชะตาโชคชะตาพื้นดวงเองเนี่ยนะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับอ้าวก็จบกันไปแล้วนะครับกับกระซวกดวงคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับขอบคุณที่แวะเวียนมารับฟังรับชมคลิปนะครับ